ข้อ 25 ครับ พาราโบลารูปหนึ่งนะครับเป็นกราฟของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ6พิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับข้อกอไก่ พาราโบลารูปนี้มีแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับลบ1ข้อขอไข่พาราโบลารูปนี้มีจุดวกกลับอยู่ในจตุภาคที่4ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง อ่ะ วาดกราฟวาดกราฟวาดกราฟครับอ้าวลองวาดเองสิครับ หาอะไรก่อนนะ หาจุดตัด แกน x ให้อะไรครับ ให้ y เป็น0เราจะได้สมการ 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ6มีค่าเท่ากับ0เอา2หารก่อนเอา2หารเลยครับได้ x กำลัง2ลบ 2x ลบ3เท่ากับ0แยกตัวประกอบออก2วงเล็บ เราก็จะได้ค่า x ออกมาจากนั้นก็เขียนกราฟ เป็นพาราคว่ำหรือพาราหงาย หงายเป็นพาราหงาย เขียนกราฟออกมาแล้วก็หาแกนสมมาตรตรงกลาง x ลบ3กับ x บวก1ได้ x เท่ากับ3กับลบ1 3 1 2 3ลบ1ห่างกันกี่ช่องครับ ห่างกัน4ช่องตรงกลางคือ2ช่องก็คือ1แกนสมมาตรอยู่นี่ เป็นพาราโบลาอะไรครับเป็นพาราโบลาหงาย เป็นพาราโบลาหงายก็หน้าตาประมาณ แบบนี้ โอ้เห็นคำตอบหมดเลยนี่ แกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับลบ1ใช่ไหม x เท่ากับอะไรเนี่ย x เท่ากับ1ข้อ1ข้อกอไก่ ผิด จุดวกกลับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในจตุภาคที่4ถูกหรือผิดถูกครับตอบข้อ ฉันน่ะอยากเตะเองเหลือเกินเห็นคำตอบชัดเจนขนาดนี้มันบอกตอบข้อ2